เหมือนกัน
งานเขาแล้ว
เดี๋ยวตอนใส่ไปก็ติดนู่นติดนี่อีก
เนี่ยรูก็เท่ากัน นี่ตำแหน่งนี่ก็เท่ากัน
แต่อันนี้มันงอไง แต่อันนี้มันไม่มีอ่ะเนี่ยข้างๆเนี่ย
เอาก็โง่ มีสองนี่ มันก็ติดกับยาง
มองแค่ยึดมันซ้ำกันบ่ละบัดเนี่ย
อันนี้ ซ้ำแล้วก็ยึดซ้ำนี่แหละ
เนี่ย
ไงดูสิ
งูลงงูเนี่ย
นี่ก็ยึดแค่ตรงนี้นี่เห็นแล้วนี่ เนี่ย
ตัวนี้
ตอนนี้ซ้ำกัน สูงความสูงนะ
แต่อันนี้สูงมากเลย อันนี้สูง
สูงกว่าอีกทีนี้ งานเขาแล้ว
นั่นแหละ
ไม่ใช่เราจะใส่ยาก
ก็นั่นแหละ
อ่ะ
แต่เขาอาจจะใส่ยากเพราะมันสูงกว่าเก่า
นี่ใส่ได้
อ่ะ
ไม่
บ่ล่ะ
อันนี้มันมีน็อตอันนี้มีรูนี่
ได้ไม่มันสูงกว่ามันอาจจะ ยังไม่สุดมั้ง อ่ะ
ไม่รู้
ถ่ายรูปก่อน เอาเดี๋ยวถ่ายนู้น เราถ่ายพร้อมกันเลยไปถ่ายรูปก่อน ต้องคว่ำลง เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเดือยเนี่ยนะครับผมเอาลงไปด้านล่างแบบนี้ เดี๋ยวมันจะออกยากนะเรา ยก ไม่แรงขึ้นแล้วแต่ว่า ก็ยังใส่ไม่ค่อยได้นะ เห็นไหมสูง
งัดดิ
ลองไปดิ
นี่ มันโดนชนอ่ะ
ต้องระวังมือนะ เราต้องเอียงๆก่อน
ตัดออกไม่ได้หัวแหลม
ไม่ได้ ก็ใส่จากด้านล่างเลย
ใส่ด้านล่างขึ้นมาก็ได้มีช่องว่างเยอะ
ไม่ได้อีกหนักกว่าเดิมอีก เดี๋ยวเอามาช่วยยกก่อนเดี๋ยววางกล้องก่อนนะครับผม
มองไม่เห็นมันบาง
เนี่ยเราจะ
สายยาง
ขันน็อตให้มันยึดเข้าร่องมันก่อน แต่เราจะไม่ขันแน่นนะ แค่ให้มันยึดเข้าร่องมัน ให้เดือยมันเข้าในร่อง โอเคเข้ายัง โอเคเข้าแล้ว ทีนี้เราก็จะ เอาแม่แรงลงนิดนึง เอาดู นะ
พอแล้ว
ชิดเกินไปหรือเปล่า
มองไม่เห็น
มันจะชิดเกินไปแล้ว
จะอาบน้ำ
อ่ะยกแม่แรงหน่อย โอเคขัน
หืม
เข้าได้แล้ว โอเคขันเข้าได้แล้ว ทีนี้เหลือขันให้แน่น อ่ะทีนี้เอาไปทำกับข้าวก่อนไป อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องไปทำกับข้าวก่อนนะครับผม ไม่ได้มาแย่
มองไม่ค่อยเห็น มืดอ่ะ
เอ๋ก็เห็นอยู่นะ
ฝั่งนี้เห็นแต่ฝั่งนู้นมองไม่เห็น
นี่เรา
บางสายไฟอ่ะ ขันให้เสร็จแล้วเหรอ
หน้าหนาวจะเข้ามาหรือไม่ หนาว
ดูก่อน ฝั่งนี้ ก็เสร็จแล้ว แต่ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จ
ฝั่งนู้นยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ขันแน่นเลย ฝั่งนี้เสร็จแล้ว ไหนเท่าอย่าง พอขันแน่นนี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็ประกอบส่วนที่เหลือพรุ่งนี้ก็วิ่งงานได้ ปกติ
พรุ่งนี้มาเปลี่ยน <coughs> ลูกหมากต่อ
ยังไม่จบอีกเหรอ?